อุ๊ย เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าคนไปเยอะมากค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหวยออก
อ๋อเหรอโธ
เมื่อวานนี้ก็ ก็น่าความ
่
ความ ต้องบอกเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความหวัง
อืมอืม
ของผู้คนน่ะนะคะ
แต่เมื่อวานก็เมื่อวานอ่านจัดรายการกับข่าวสดนะฮะในในในอีกมุมหนึ่งอ่ะบังเอิญว่าอ่านเป็นคนไม่ค่อยมู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องไม่เผลอรู้สึกว่าการไม่มูของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูเหนือกว่า
ใช่ๆ
เข้าใจไหมว่าแบบฉันอยู่เหนือกว่าพวกเธอมูอยู่ได้ยังไงกันนะทำไมเป็นคนงมงายแบบเนี้ยมันมันมันต้องไม่มันต้องไม่ได้มองกันด้วยถ้ามองทั้งหมดจริงๆคือมองอีกด้านหนึ่งก็ได้ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าแบบนี่ไม่ใช่เวของคุณคุณก็มองให้เห็นว่าเฮ้ยหรือว่าเขาทำการตลาดวะ
ค่ะ พี่ว่าเป็นการ พี่ไม่รู้สิในความรู้สึกพี่อ้อยคือหนึ่งก็ให้เกียรติทุกความเชื่อ
อืม
ถ้าเราจะเชื่อแบบไหนก็เชื่อแบบนั้นน่ะนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าการที่ผู้คนไปมูตรงนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่น่าดูถูกหรือใดๆก็ตาม
แต่ถ้ามันอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ไม่ควรอันนี้ผิดนะฮะ
ใช่ ค่ะ
อย่างเช่นเอาหมาเอาแมวมาสังเวยหรือบูชายัญอันนี้อันนี้เข้าข่ายเพี้ยนละ
อาๆ ใช่ๆ
และในที่สุดคือมันก็จะผิดคือเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ในมาถึงตรงนี้แล้วก็เพราะว่ามันมีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ออกมานะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นการสร้างกระแสกันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าสยองว่อนอ้างลูกศิษย์ครูกายแก้วหาลูกหมาลูกแมวบูชายัญเสริมมงคลอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้แบบ
เขาอาจเขาเขาอาจจะเขียนเพื่อตั้งใจให้มันเป็นข่าว
ค่ะ ๆ แล้วก็คือมันมีเพจเหล่านี้ แต่ แต่อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะ เพราะเท่าที่ดูแล้วก็มีการตรวจสอบกันคือเพจเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นเพจอวตารทั้งนั้น คือหาหาตัวตนไม่ได้เลย
อ่ะนี่ไง อันอันถึงบอกว่ามันมันเป็นเพจแบบสร้างข่าวสร้างกระแส
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
คือ คือมีบรรดาลูกศิษย์ เขาก็ใช้คำนี้ไปเลยนะคะ ว่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยตามหาลูกหมาลูกแมวนำไปบูชา อ้างว่ามีความบริสุทธิ์ ต้องทำเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ แล้วก็มีใครมีลูกหมาลูกแมวไหม แล้วก็โห ถ้าเกิดเข้าไปอ่านในขั้นตอนแล้วแบบ โอ้ อะไรดูน่ากลัวขนาดเนี้ย คือหนึ่ง ต้องบูชายัญในขณะที่ยังมีชีวิตนะ ก็เอาต้องคือต้องทำให้ตาย โดยการที่แบบเหมือนฝังทั้งเป็นอ่ะ คืออ่านแล้วแบบ อะไร อะไรกันขนาดนี้
สิ่งที่กลัวคือกลัวมีคนเชื่อไงพี่อ้อยเข้าใจป่ะ
จริงๆอันนี้ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้แหละ
เออ คือ
ค่ะ
คือถ้ามีคนอ่านแล้วเกิดเอ๊ะขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มันแบบตั้งใจสร้างข่าวอย่างที่เราอ่านอยู่เนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ข่าวแบบเต้าข่าวขึ้นมาเขียนมาเฉยๆเพื่อให้มันเป็นข่าวขึ้นมาแต่ดันมีคนเชื่อ
ค่ะ อืม
หรือในบางกรณีที่แบบสิ้นสิ้นหนทางอ่ะ
อา ค่ะ คือเปราะบางซะจนรู้สึกว่าอะไรก็ตามขอยึดหัวใจไว้ก่อน
ใช่ฉันขอลองเพื่อหวังปาฏิหาริย์โดยไม่สนใจอะไรแล้วไปเลือกเบียดเบียนทางแบบนี้ผมว่าแบบมันก็จะกลายเป็นแบบเรื่องที่น่าเศร้าหรือน่าหดหู่ใจมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับยังไงก็แล้วแต่ผิดกฎหมายนะฮะสิ่งนี้ผิดกฎหมายครับผม
ใช่ค่ะ นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นกระแสค่ะว่าครูกายแก้วตกลงยังไงนะ
อืม
ตกลงรูปท่านคืออะไรนะ เป็นสมัยชัยวรมันที่เจ็ดหรือเปล่า ปรากฏว่าบางคนที่เป็นคนที่ร่วงรู้ประวัติศาสตร์เยอะๆ ก็บอกว่าเอ๊ะตรงนั้นไม่มีนะ
อืม
ก็สุดแท้แต่ค่ะ แล้วแต่ที่พึ่งทางใจ แต่ขอให้เป็นแค่ที่พึ่งทางใจ อย่าถึงขั้นว่าเราต้องเอาชีวิตทั้งชีวิตไปพึ่ง อันนี้ก็แล้วกันนะคะ และแน่นอนพอ พอมีเรื่องของการที่เอาน้องลูกหมาน้องลูกแมวทั้งหลายไปบูชายัญได้ทาง Watchdog ก็ออกมาเลยนะคะ Thailand Watchdog Thailand เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เป็น เป็นอันนึงเขาบอกว่าเขากำลังดูอยู่นะ แต่อย่าเพิ่งตระหนกตกใจ ยุคนี้โซเชียลไปไวค่ะ และ critical thinking ต้องสำคัญมาก วิจารณญาณ
อืม
นะคะ
ครับนะฮะอ่ะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับในในเรื่องตรงนี้นะครับซึ่งคุณแพรรี่ก็ออกมาเหมือนกันนะครับก็ซัดเรื่องลัทธิฆ่าหมาฆ่าแมวแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่มีตัวตนเลยก็ได้อาจจะเป็นแค่คนหนึ่งคนเขียนนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็เขาเขียนนะฮะอย่าอย่าอย่าทำนะนี่คือความเสื่อมที่แท้จริงอย่าหาทำก็คืออะไรก็ตามนะที่มันเป็นเป็นการเบียดเบียนคนอื่นนะผมว่ามันผิดหมดอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ ถูกค่ะ
อืม
ไม่ต้องเป็นเป็นเทพเป็นเจ้าหรือเป็นอะไรก็ตามทีอะค่ะ แค่การบอกว่าทำร้ายกันน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอยู่แล้วอะแล้วก็การทำร้ายแล้วก็เบียดเบียนชีวิตของใครก็ตาม
อืมอืม
จริงๆแล้วแพรรี่เคยมาพูดตั้งแต่ตอนที่เวลาที่มันเป็นปีไหนที่เป็นปีนักษัตรของปีปีนั้น ทุกคนก็จะเอาไปปล่อย อย่างจะตอนนั้นมันมีข่าวที่อะไรนะ
อืม
ปล่อยกระต่ายห้าร้อยตัว
อ๋อ
<laughs> ต้อนรับปีกระต่ายปีอะไรเงี้ยแบบว่า
ปล่อยไปไหนเหรอ แล้วคุณนึกถึงระบบนิเวศไหมปล่อยเขาเข้าไปตายเหรอ
นั่นน่ะสิ ถูกต้องมันไม่ใช่ไง
แล้วคุณไปหากระต่ายห้าร้อยตัวมาจากไหนเหรอ
ถูกค่ะ ถึงได้บอกวิจารณญาณต้องแกร่งมากๆจริงๆ
อ่า อืม
นะคะ
Green Morning Show.